สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีนะฮะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้กลับมาอยู่ในเกมใหม่นะฮะ เกมเอ่ออัศวินเจ็ดบาปนะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่คนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ และเป็นเกมที่โด่งดังมากเลยทีเดียวนะครับผม เอาละเอาละทีนี้มันก็เป็นเนื้อเรื่องของเราต่อใช่ไหมเนี่ย แหม อุตส่าห์จะแนะนำตัวซะหน่อย สวัสดี ฉันเบลิโอดัส บาปมังกร บาปแห่งโทสะ คือฉันเอง แหมว่าจะทักทายทุกคนสักหน่อย แต่ว่าโทษทีนะ อืม เอาละเอาละไง โอเค ฉันจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกัน คนที่สอง บาปริษยา ไดแอน เอ้าหวนอันไดกอง ไงคะ ทักทายทุกคนหน่อยได้มาไดแอน เอ๊ะ ทักทายใครเหรอคะ คนดูยังไงล่ะ คนดูคนดูคนดูน่ะ อ๋อหวัดดี ฉันไดแอน บาปแห่งริษยาไดแอน ยินดีที่ได้รู้จักกันนะ <laughs> ถึงฉันจะตัวใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าก็เห็นทุกคนนะนะ เออนายกองมีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ จะบอกว่าเราจะออกเดินทางไปตามหาคิง และเมอร์ลิน แล้วก็เอสคานอกัน อ้อลืมไปอีกคนนึงโกเทอร์ด้วย ใช่ใช่ใช่โกเทอร์ โอ้ดีจังเลยค่ะนายกอง ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปแนะนำคนอื่นก่อนละกัน ไง เอ้า มีอะไรเหรอเบลลี่โอดัส แนะนำทุกคนหน่อยได้มา อ๋อสวัสดี ฉันชื่อฮอก เป็นอัศวินจากกินของเหลือนะหวัดดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะ ถึงจะอยู่ในการ์ตูนอนิเมะหรืออยู่ในเกม แต่พวกเราก็อยากสื่อสารกับคนดูเหมือนกัน <laughs> แต่ว่านายกินของเหลือเสร็จหรือยังอะเนี่ย ก็เกือบแล้ว มีอะไรเหรอ ฉันจะพาทุกคนออกไปประจนภัยต่อนะสิ แล้วจะไปตามหา เอ่อ อ๋อ ฉันได้ยินแล้วล่ะ สี่อัศวินที่เหลือใช่ไหมล่ะ ฮะ เออใช่ประมาณนั้นเลย แล้วก็ ไงอลิซาเบธจัง อ๋อ ฉันจะตั้งใจทำงานนะคะคุณเมลี่โอดัส แต่ว่าคือขออะไรหน่อยได้ไหม เออขออะไรเหรอคะ ขอจับหน่อยสิ ไอ้แต่ว่าไม่ได้ค่ะตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้คุณเมลี่โอดัส ตอนนี้คนดูอยู่เต็มทั่วไปหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เราน่ะไปคู่รักกันนี่แถมอีกอย่างหนึ่ง เราก็จะไปตามหาพวกพวก และกลุ่มอัศวินเจ็ดบาปกันต่อยังไงล่ะ คุณได้เบาะแสแล้วเหรอคะ ก็น่าจะเป็นคิงก่อน และต่อมาก็เป็นโกเทอร์ ต่อมาก็เป็นเมอร์ลิน และก็เอสคาโนเนี่ย เออเอองั้นเหรอคะ อืม ใช่ใช่ อ้าวไงบัน แนะนำทักทายคนดูหน่อยได้หรือเปล่า อ๋ออลิซาเบธค่อยทักทายทีหลังก็ได้นะ เออแหม ฉันก็อยากจะทักทายเหมือนกันนะคะ อะไรกันเนี่ยนายกอง มาสวีทหวานแบบนี้ได้ไงอ่ะ ฉันน่ะคิดถึงอีเลจะจะขาดอยู่แล้วนะนายกอง เฮ้ย บัน ทักทายคนดูหน่อยสิ เอางั้นเหรอ ให้ทักทายคนดูเนี่ยนะ ใช่ เอ๊ะ แล้วฉันไปกดอะไรเนี่ย เออ ก็คือแบบว่าทักทายคนดูหน่อยอะได้ไหมล่ะ ได้ได้ไหนล่ะคนดูเนี่ย หวัดดี ฉันชื่อบัน บาปแห่งความโลภบัน ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะ แม้นายกอง อย่างนี้ฉันก็อายเหมือนกันนะเนี่ย ให้ฉันโพสต์แบบนี้ อ้าว บัน อีกอย่างหนึ่งพวกเราต้องตามหากลุ่มอัศวินที่เหลือนะ อลิซาเบธจัง มีอะไรเหรอคะคุณเมลี่โอดัส ช่วยทักทายคนดูให้หน่อยได้ไหม เออคือว่า ก็ได้ค่ะ ขอบใจนะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออลิซาเบธ ยินดีที่รู้จักกับทุกคนนะคะ <laughs> ติดตามด้วยนะ <laughs> เอาละเอาละ เราออกเดินทางกันเลยดีกว่า ทุกคนน่าจะรอแย่แล้ว บาปที่เหลือ คิง บาปแห่ง เขาเรียกว่าความขี้เกียจน่ะ จะเรียกว่าบาปอะไรดีนะ เอ้ยแย่แล้วทำไมฉันเป็นคนขี้ลืมแบบนี้นะ เออดีนายกองใจเย็นๆแล้วค่อยพูดก็ได้ เหรอ เออเออช่างเถอะ อ่าเอางี้ดีกว่าไปดูข้อมูลกันเลย อ่าเจอแล้ว นี่ไง ราชาภูตคิงฮาร์ลีควีน เอ่อ ลักษณะของเจ็ดบาปคนนี้ก็คือ เอ่อ บาปแห่งความเกียจคร้านคิง แต่ว่ายังไม่เจอตัวหรอกนะ ส่วนนี้คือเบอร์ลิง บาปแห่งตรรกะ ความตรรกะนั่นเอง ก็คือบาปหมูนั่นเองเบอร์ลิน และส่วนคนต่อไปก็คือโกเทอร์ บาปแห่งราคะโกเทอร์ และคนสุดท้าย บาปแห่งความตัณหา หรืออัตตา ไม่ใช่ตัณหา อัตตาต่างหาก เอสคานอ เนี่ยแหละ เจ็ดบาปที่เหลือที่พวกเราต้องตามหายังไงล่ะ แล้วก็ลูกชายของเราด้วยนะ เออแน่นอนค่ะ เมลิโอดัส <laughs> แล้วจะเอายังไงต่อล่ะคะเนี่ย ก็จะให้เอาไงต่อเหรอ เอาละเอาละถ้างั้นเราเดินทางกันเลยดีกว่า ไม่เสียเวลาแล้ว ไปกันเลย อืม มาถึงแล้ว โอ้อยู่กับพร้อมหน้าเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีอะไรเหรอ อันนี้ก็ให้เขาออโต้ไปนะครับ พอใช้ธุระสุดท้ายเสร็จ ใช่หมู่บ้านน่ะยุ่งเยอะสุดๆ อันนี้คือเรื่องราวที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เอ๊ะ ปัญหาเสาหินนี่เหรอ แหมหัวหน้านายกอง การเองนี่ งั้นเหรอแหม แหมแต่ว่าก็ดีสินายกอง อีกอย่างนึงพวกเราได้ตามหาคนอื่นด้วย เดี๋ยว เออ ไดไดแอน อ่ะไง รู้สึกว่าฉันนี่จะตัวใหญ่ไม่สิ หมายถึงว่าฉันเล่นเป็น ก็ฉันเนี่ยแหละไดแอน ก็ฉันเนี่ยไดแอนนี่ เสาหิน สงสัยฉันต้องเดินแล้วเนี่ย ไม่งั้นแย่แน่ๆเลย ฮะ เดี๋ยวหมายความว่าไงอะไดแอน เอ่อ นี่ไดแอน มีอะไรเหรอนายกอง เป็นไงบ้าง ก็ดี แบบว่าเจอแบบนี้ ยังไงก็ต้องไปต่อแล้วนะ เออยกเลิก เอ๊ะ รู้สึกว่าเราลืมอะไรหรือเปล่า อืม ก็จะเป็นอย่างนั้นนะนายกอง โอเค จัดการเสร็จแล้วใช่ไหม จัดการให้แล้วนะ เออขอบใจนะ เออคุณหนู มีอะไรให้ช่วยอีกไหมล่ะฮะ นายกอง แบบนี้ดีแล้วเหรอ อ๋อ ก็ดีนะสิ ถ้าไม่ดีแล้วจะทำได้ยังไงเล่า แหมหมู่บ้านเนี้ยก็ดีอยู่อะนะ แต่ว่าพวกเราก็ต้องไปตามหาคนอื่นต่อแล้ว อันนี้ผมขอข้ามเนื้อเรื่องนะ เพราะว่าในการ์ตูนก็มีบอกเยอะเลยนะผม เอาละเอาละ เราไปตามหากันต่อเถอะ แล้วเราจะไปช่วยคนอื่นด้วย ไปกันเลย ตามหาของสินะ อ่า ได้แล้ว ไปกันเลย ขอบใจนะ ด้วยความยินดีเลย นี่ แล้วก็ไปร้านหมูหมูป่าของฉันด้วยละกัน ได้เลย เอาละเอาละเอาละไปกันต่อดีกว่า มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เออคือว่า โอ้ งั้นเหรอ งั้นเหรอ เออ ค่ะ เข้าใจแล้วล่ะ แต่ว่าฉันยังไม่ทันพูดเลยนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันอ่านใจได้นะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ไปกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย แมลงเหรอ เออ เป็นแมลงที่แปลกดีแฮะ แปลกมากเลยอ่ะ เอาละ เอาละ เก็บกวาดให้เรียบร้อย ก่อนจะออกเดินทางกันต่อดีกว่า อืม เอาละ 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 แม้คุณเมลิโอดัสทำงานเก่งจังเลยนะเนี่ย ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของหมอนั่นนั่นแหละ เหรอ เหรอคะ นี่อลิซาเบธจัง ไม่ต้องห่วงเลดี้โอดัสหรอก หมอนั่นน่ะเก่งพอสมควรเลยนะ นั่นสินะคะ ฉันก็เป็นกำลังใจช่วยอยู่แล้ว อุ๊ย ได้ยินนะ เออเออคือว่า ได้ยินหมดแล้ว สงสัยต้องให้รางวัลซะหน่อย อยากจะจับตรงไหนก็จับตรงนั้นได้เลย นี่ เมลิโอดัส มันใช้เวลาไหมเนี่ย เอ้ยโทษทีฮอก ทำงานของนายต่อไปดีกว่านะ เออ แหม นายนี่ก็แอนตี้จังเลย เอ้ย เช็คหัวหมูป่าไง เอาละเอาละเอ้ยทำไมฉันต้องทำตามเหมือนนายด้วยวะเนี่ย โอเค เอาละนะ นี่คือข้อความ แต่ว่าไม่ต้องสงสัย เพราะฉันพูด ไม่ใช่สิหมายถึงว่าคนดูทางบ้านน่าจะรู้อยู่แล้วอะนะ โอเค นี่คือ อุปกรณ์ฟังก์ชันที่สามารถใช้ในหมู่บ้านนั้นได้ แต่ไปที่นั่นแล้วก็สามารถจะหาเจอได้ง่าย เพราะงั้นอย่าเดินหลงล่ะ อย่าเดินหลง เออ นี่ก็ได้เหรอ เดี๋ยวฉันต้องการซื้อของ เยอะๆหน่อย เออคุณเมลิโอดัสจะซื้อไปทำอะไรคะเนี่ย ทำอาหารยังไงล่ะ ทำอาหารเหรอคะ อ๋อใช่ ใช่ ทำอาหารไง ซื้ออะไรทำไมไปเยอะแยะขนาดนั้นคะเนี่ย ก็ให้บ้านทำอาหารให้ยังไงล่ะ นี่นายกอง ผมได้ยินนะ โทษที แต่ว่า เออคือ จะให้ผมทำอาหารเมนูไหนล่ะครับนายกอง ก็ทุกแนวเลยแล้วกันนะบัน เอาจริงเหรอครับเนี่ย จริงสิ จริงสิ เอาละเอาละ ไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่า กดข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะฉันต้องไปตามหาพวกพี่ พวกพี่ของฉันต่ออ่าโยนเหรียญ เรียบร้อย ไปต่อไปต่อไปต่อ เอาละเอาละ ไปกันเลยไปกันเลย เอาละเอาละ นี่น่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อแน่ เก็บกวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เยี่ยมไปเลย อ๋อ เฮ้ย ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ คือว่าฉัน ไม่สิ พวกแมลงอยู่นะ โอ้ กลัวเหรอ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวปกป้องให้ เออคุณมาริโอดัส ใช่ค่ะ เอ้ย อลิซาเบธเป็นคนดีเลยนี่นะ ช่วยไม่ได้แฮะ ถ้างั้นคงต้องออกไปตามหาดูว่ามีใครขอความช่วยเหลือได้บ้างหรือเปล่านะ เอาละเอาละ อืม อะไรกันเนี่ยฮะก็ฉันหมายถึงว่าเราต้องรีบไปนะสิ ไปไหนล่ะ นี่ไง เวทีสอง เอาละ เจ้า เจ้า นายสามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้นะ ย้ายเหรอ ไปบทที่หนึ่งไง ย้ายได้ แบบว่าไร้ความที่ติ เอามาเนี่ย เหรอ เออ แหม มีออโต้แบบนี้ฉันก็แย่นะสิ เฮ้ย นี่คนดูนะหมายถึงว่านายที่เล่นอยู่นั่นนะนายน่ะต้องทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างเลยนะ นายเป็นใครเนี่ย ก็ฉันชื่อฮอกไง นายเป็นคนเอ่ยชื่อฉันออกมาเองนะเว้ย เออ รู้แล้ว รู้แล้ว เอาละ เอาละ แดนเจียนเหรอเนี่ย ซารา ทัส เอาละ เอาละ เดี๋ยวลองไปดูหน่อยสิ เฮ้ย ข้าท้าเออ ท้าดันเจียนเหรอ แล้วจะเลือกใครอะเนี่ย รางวัลจำนวนมากเลยนะ ถ้านายชนะได้ จะดีมากเลยล่ะ แล้วฉันจะชนะได้ไงอ่ะ เอาละเอาละวางใจฉันเถอะ เมลิโอดัส เออ ใช่ แล้วกลุ่มอัศวินเจ็ดบาปไง แต่ว่าเนื้อเรื่องยังไม่นั่นเลยอ่ะ เอานะเอานะ มันมีอีกวิธีหนึ่ง เหรอ มีอีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะ เออ อ้าว ทำไมล่ะ แปลกเหรอ สำหรับฉันน่ะมันแปลกใจสุดๆไปเลยเนี่ย ลองดูลองดู ไม่เสียหายหรอกนะ เหรอ ไม่เสียหายเหรอ แหมเมลิโอดัสนายก็พูดได้เนาะ นี่ทำไมเธอถึงพูดกับนายโกแบบนั้นล่ะ ไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อย ฉันแค่แปลกใจว่า โอ้ ไอซ์อูโกนเหรอ ไอซ์อูโกนเหรอเนี่ย ต้องเป็นเอสคาโน แต่ว่าเมลิโอดัส ไม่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  ต้องเป็นคนนี้ เมลิโอดัส เอาละเอาละเดี๋ยวเราจะตัดทีมเอง ขอบใจนะเอสคาโน บัน อะไรกันเนี่ยอะไรกัน อันนี้ของโกเทอร์ เผ่ายักษ์แล้วกัน ตกลง เอาละเอาละเริ่มกันเลย เริ่มเลยเหรอเมลิโอดัส เออ ก็ฉันน่ะเชื่อใจ นายนี่นะ คนเล่นก็ต้องรู้อยู่แล้วนี่ ขอโทษนะครับ คุณเมลิโอดัส อ้าว เอสคานอเหรอ เอ่อ คือว่า แต่ว่าเรามาทำนี่เหรอคะ ก็เรามาทำภารกิจกันใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องมาฟาร์มก่อนเด้ เออ รู้อยู่ เออ ขอโทษนะครับ คุณเมลิโอดัส เอ้า เอสคานอ โทษที เมื่อกี้เอ่ยชื่อไปแล้วนี่ มีอะไรหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ตรงนั้น และผมเองก็ไม่ชอบอย่างแรงด้วย แหม ฮะ มาแล้ว เออ เอสคาโน เก่งชะมัดเลย ก็ผมคือเอสคาโน บาปแห่งความยโสนี่ครับ ถึงนายจะยังไม่ได้มาถึงนี่ แต่ก็ เออ โทษทีนะ เอาโกเทอร์ เอาเลย เตรียมรับอยู่แล้ว จ้า โอ้ให้ตายสิ เรียบร้อย ขอบใจนะโกเทอร์ นี่มันอะไรกันเนี่ย ก็ ถ้าให้รู้สึกว่าโกเทอร์กับเอสคานอขอบใจนะที่ช่วย ไม่เป็นไรครับคุณเมลิโอดัส ไม่เป็นไรหรอกนายกอง แต่ก็ปัญหาอยู่ที่ว่านายกองเนี่ยมาทำอะไรแถวเนี่ย อ๋อ จะให้พูดเหรอ ก็มาหาของฟาร์มต่างหากแล้ว ก็จะมาตามหาพวกนายเนี่ย แล้วมาเจอที่นี่ได้ไง ฉันเองก็จำไม่ได้ รู้สึก ไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ่อ พูดเกินไปหน่อยไหมเนี่ย เอ่อ ฉันรู้สึกแปลกๆฮะ รู้สึกว่ามึนหัวบอกไม่ถูกอ่ะ นี่นายกอง ต้องพักหัวสมองสักหน่อยนะ นายกอง ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่ขอบใจ ขอบใจนะ เอาละเราไปตามหาคนอื่นกันดีกว่า เอาละย้อนกลับไปนะครับ เอาละเอาละเอาอย่างนี้ดีกว่าพอแค่นี้ก่อน นี่ นี่นี่นี่คนที่อยู่นอกหน้าจอน่ะช่วยกดให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยได้มา อ๋อ ใช่กดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ